หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ คุณชอบ mood ของ Admin Abuse map ไหนมากกว่ากันระหว่าง สาม map นี้ คอมเมนต์กันเลยครับผม ในระหว่างที่ Grow Garden นะกำลังก่อสงครามกับ Steal a Brainrot ไม่มีเวลาให้เสียใจครับผม เก้าสิบเก้า Nights เข้าร่วมสนามรบแล้วนั่นเอง อีก สามสิบ นาทีคุณว่า เก้าสิบเก้า Nights ในป่าจะอัปเดตนั่นเองครับผม ซึ่งเอ่ออันดับแรกเรามาดูนี่ก่อนเลยครับผม และซึ่งจะประกอบด้วยกัน สอง กิจกรรมนั่นเองครับผม เป็นปาร์ตี้อัปเดตที่จะอัปเดตก่อนเอ่อของจริงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อัปเดตปกติเลยก็คือการบุกรุกของกบเป็น Frog Invasion นั่นเอง มีอะไรมากกว่าปลาในบ่อน้ำเมื่อคุณไม่คาดหวังมันจะเปิดเผยตัวออกมา และนั่นคือกบนั่นเองครับผมและตอนนี้เป็นปาร์ตี้อัปเดตนั่นเองครับผมซึ่งจะอัปเดตก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับผมโอ้โหเข้ามาตกใจเจอสีเขียวเต็มเลยนะครับผม <laughs> เจอสีเขียวเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเรารอประมาณสิบห้านาทีนะครับผมฮะว่าเออจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับในส่วนของเอ่ออัปเดตปาร์ตี้นะเอาละครับผมตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่สิบกว่าวินะครับผมเรามาดูกันซิว่าเอ่อจะเป็นยังไงสำหรับตรงนี้นั่นเองฮะจะเป็น admin abuse หรือเปล่าก็ถ้าเป็นแล้วก็ <laughs> ถ้าเป็นแล้วก็บอกเลย ผู้ท้าชิงคนที่สามเข้าสู่สนามรบนั่นเองมาแล้วครับอุ้ยเป็นปาร์ตี้ครับสิบคนเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะเข้าไปสิบคนเลยเหรออ่าโอเคเรามาดูกันเลยฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคนเยอะขนาดนี้ห้าร้อยวันมีให้เห็นแน่นอนครับผมและซึ่งมีอัปเดตใหม่มาด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะเจอภายในวันนี้นะครับผมอ่ะเรามากับกูกี้ครับเอาล่ะคนอื่นตัดไม้ส่วนเราตกปลาครับสลัดตกปลาคุณกำลังตัด <laughs> คุณกำลังขยันมันมีคนยืนเฉยๆด้วยว่ะสวัสดีทุกคนนะคนดู <laughs> แอดมิน abuse จริงด้วยว่ะบอกแล้วครับผมฮะเก้าสิบเก้า Nights เข้าสู่สนามรบแล้วครับผมแครกกี้เราจะจำชื่อไว้นะครับผมฮะว่าเออแอดมินเกมนี้ชื่อว่าแครกกี้แต่เราไม่ได้ค่อยแต่เราไม่รู้นิสัยเขานะสิคนดูฮะถ้าเกิดเป็นแซมมี่ก็นิสัยแบบว่ากวนตีนแล้วก็ชอบกินทาโก้ครับผมส่วนเออเจนเดียวก็นิสัยแบบรักแฟนอะไรงี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่จอยเข้ามาในอัปเดตปาร์ตี้นะเออฉันดีใจมากเลยก็คนเยอะมากๆด้วยที่จ่ายเข้ามายังนึกภาพไม่ออกว่าแบบนี้จะแจกอะไรเพิ่มเติมนอกจาก gem อะนะคนดูใช่ไหมแต่เขาบอกว่าได้ยี่สิบ gem เลยนะ ก็อาจจะได้ทีเดียวหรือเปล่าโอ้เขาบอกว่าเขามี command บ้าๆบอๆด้วยเช่นแบบว่าเออฝน gem นะครับผมงั้นแปลว่าที่เขาจะแจก gem ไม่ได้แจกทันทีแปลว่าเขาจะทยอยแจกเป็นฝนนะครับผมประมาณนั้นตอนนี้ก็หาของกินก่อนแล้วก็ตอนนี้ day สองแล้วครับผมทุกคนยังคงว้าวุ่นบางที่อาจจะมีแจกสักสองสาม gem สำหรับคนที่มาก่อนนั้นนะอะ แจกอะไรงั้นล่ะฮะ แจกอะไรงั้นล่ะขอยันรอแต่เราสามารถเก็บได้เลยนะคนดูไม่ต้องแย่งคนอื่นก็ได้นะครับผมเออมันจะไม่ซ้อนกันฉันจะ spawn แถวๆเออบริเวณแคมป์ไฟอ่าโอเคครับผมประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูซิอ่ะมาแล้วคนดูฮะเพชรอ๋อ spawn อย่างนี้จนครบยี่สิบนะครับผมเออไม่ต้องแย่งกันด้วยจัดไปครับสองอันสามอันครับผมสี่อันว้าวหูย โอ้โหเก็บเลยครับผมตอนนี้เรามีหกสิบแล้วฮะตอนนี้มีหกสิบแล้วครับผมน่าจะได้ประมาณ สี่ห้า gem ไหมครับผมเมื่อกี้ระหว่างนั้นเราก็ต้องเอาตัวรอดจนกว่าจะจบ abuse นี้นะครับผมไม่งั้นเลยก็โอ้โห คุกกี้นายเป็นสายเอเลี่ยนกันเหรอมีปืนสายเอเลี่ยนผมไปอ่านคอมเมนต์จากที่แล้วก็คือดีมากนะครับผมเดี๋ยวจะให้อีกทีหลังก็แล้วกันนะอ่ะคนดูครับแคร็กกี้ว่าอย่างนั้นนั่นเองโอเคงั้นเราก็ต้องรอจนกว่าจะแบบได้ครบยี่สิบอันสินะจัดไปครับระหว่างนั้นก็หาของครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปแล้วก็เออคุกกี้จะต้องมาชุบเราอย่างแน่นอนครับผมหรือไม่ก็พยายามช่วยเราเต็มที่แน่นอนครับไปครับเปิดกล่องดูซิได้อะไร ขอเถอะขอของดีๆกระเป๋าก็ได้โอ้ได้ปืนมามีคนตายแล้วครับผมเพิ่งเริ่มสองวันมีคนตายซะแล้วอ้าวใครอีกแล้วนี่คนดูฮะไปสร้างฐานซะตอนนี้เลยทำไมวะ <laughs> มีคนตายมีคนตายตรงนี้ เพราะว่ามันจำเป็นในภายหลังอ้าวโอเคเหมือนว่าเออเก้าสิบเก้า Night นะครับผมคนดูฮะก็จะมีแอดมินหลายคนในการทำ abuse นี้นั่นเองครับผมเป็นทีมงานนะอ่ะอย่างน้อยก็เห็นสองคนแรกแคกกี้กับฟอเล่นะครับชื่อฟอเล่ป่าวะหรือฟอยขอเรียกฟอเล่แล้วกันเอากวางกำลังกินเนื้อหมีครับตอนนี้กวางกำลังกินเนื้อหมีแวนดิโก้น่ากลัวมากบางทีลองตกแต่งเพิ่มเติมสักหน่อยมันก็ดีนะเออเดี๋ยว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 เงินเยอะมากเดี๋ยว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 มันให้พ่อค้าด้วยให้เงินมาเยอะมากๆไอ้นี่กวนตีนและไอ้นี่กวนตีนและเหมือนเขาพยายามจะให้เราทำการสร้างบ้านและก็ป้องกันฐานให้ดีนะครับผมผมคิดว่าอาจจะมีอันตรายที่เขาเสกมาในภายหลังอะไรพวกนี้หรือเปล่านั่นเองฮะประมาณนั้นอาจจะมีกิจกรรมยาวเนาะคิดว่าจนกว่าจะเออสามทุ่มหรือกว่าจะสี่ทุ่มนะครับผมประมาณนั้นใครแก้วนี่คนดูสามคนแล้วครับผมวิวิลลี่ไดเอลเขาบอกว่าเออตอนนี้เออคนเล่นสี่ล้านคนแล้วขอบคุณทุกคนมากนะสามคนแล้วครับผมจำยากเหลือเกินมีใครว่าเมื่อกี้แคลกกี้ใช่ไหมกับฟอเล่ไหมแล้วก็วิลลี่ไดเอลนะครับผมชื่อก็จำยากเหลือเกินนะฉันหวังว่าการเล่นสิบคนมันจะ work นะเออแต่ผมว่ามันก็ เอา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 ได้กี่อะไรหรือเปล่าเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าแย่งกันพิมพ์ดิวอะเหมือนมันจะเสกอื้อมาครับผมเสกมาเพื่ออย่างน้อยก็ในสามคนนี้ก็ยังคงมีคนกวนตีนอยู่ครับผมคนดูฮะคือชื่อเขียวฮะเป็นไดออลแล้วกันเรียกไดออลแล้วกันนะครับผม โอเคเอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ขอบคุณมากอ้าวสติ๊กกี้และมันก็เหนียวมากด้วยเพิ่งกวนตีนละต้องช่วยเพื่อนเพื่อนตายเอ้ยอึ๊บอึ๊บไปชุบไปชุบไอ้หนุ่มชมพู่ไปชุบเหมือนไม่ชุบเพื่อนเลยเว้ยเฮ้ยเออดีมากเจ้าเขียวกิน <laughs> เออเล่นเกมกวกกันได้เหมือนกันก็ต้องช่วยกันชุบเดี๋ยวเราขอเก็บยาไว้แล้วกันนะครับผมทำเนียนไว้เผื่อว่าชุบเพื่อนนะไปทุกคนและตอนนี้ก็เออเออแคมป์ไฟเวลสี่แล้วนะครับผมคุณดูก็ถือว่ามาไกลใช้ได้แล้วก็ day สี่นั่นเองฮะโอ้แกไปบู๊มางั้นละไฟของฉันกำลังจะดับอ่า ใครก็ได้ขอเออโคหน่อยขอครบขอเชื้อเพลิงหน่อยอ่ะเหมือนเขาจะเล่นกันด้วยนะแอดมินก็น่าจะเล่นอยู่ด้วยนะครับตอนนี้โอ้ยคนดูฮะโอ้เขาเสกเชื้อเพลิงมาให้เสกถ่านมาให้ครับผม <laughs> เออเงี้ยแหละค่อยดีหน่อยเล่นง่าย ค่อยดีหน่อยเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับผมเออถึงแน่นอนห้าร้อยวันน่ะถ้าเสกอย่างเงี้ยนะถึงแน่นอน จัดไปยัดยัดครับผมยัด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 สวยสวยทุกคนยัดโอ้ได้ขวานมาสวยครับ จัดไปครับสารต้องการถ่านเออมันก็เสกเอาวะเสกเอาเลยเสกเอาดีกว่าตกปลาต่อแฮกกี้บอกว่าไม่อะมันได้เวลาเสก gem แล้วต่างหากล่ะอยู่ใกล้แคมป์ไฟไว้โอเคเหมือนเขาจะเสก gem อีกรอบนะครับผมจัดไปเอาอีกรอบหนึ่งครับผม อ่าอยู่ไหน gem <laughs> นี่ครับผมประมาณนี้อะผมไม่รู้ว่าพอเล่นจบเก้าสิบเก้าวันหรือว่าไปเก็บหีบมันได้เยอะหรือเปล่าแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดจากกิจกรรมน่าจะได้เยอะกว่าไหมถ้าเกิดรอกิจกรรมนะครับผม ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะประมาณนี้อ่าเป็น gem วันนี้เลยอ่าโอเคทุกคนได้ยินอะไรแล้วหรือเปล่าได้ยินอะไรวะมียาเสกบอสมาตอนกลางวันนะเว้ยเฮ้ยไม่เอานะมียาเสกผีมาตอนกลางวันนะมันใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวก่อนนะมันเสกแมมมอสมา <laughs> มันสู้ยังไงเนี่ยมันสู้ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วคุยอย่างแรงคุยอย่างแรงแม่งเสกแมมมอสเข้ามาไอ้บ้าเอ้ยคนป่าก็บุกแมมมอสมันก็เสกมาให้ตายเดี๋ยวคุณดูแอดมิน สวยคุกกี้ยิงเออ ต้องพึ่งคุกกี้นะครับคุกกี้มีปืนคุกกี้มีปืนที่ช่วยนายเอกคุกกี้ สวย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 แมมมอสถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรมันมันมันจะไม่ทำอะไรแล้วป่าวะคนดูอันนี้ไม่รู้นะครับผมเหมือนมันจะสงบนิ่งแล้วแต่ขอไม่เข้าใกล้แล้วกันออกจากแคมป์ก็ระวังตัวกันด้วย <laughs> ไม่กล้าออกเลยจริงไหมนี่ลิปบิดอะไรคือริบบิดวะเนื้อครับผมเป็นเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อกระต่ายเหรอไม่รู้อะไรครับผมไอหมอนี่โดนแมมมอสขวิดตายครับผมถ้าเกิดเราไม่ตีแมมมอสแมมมอสก็ไม่ตีเราใช่ไหมครับผมอันนี้น่าจะชัวร์ใช่เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าฉันหิวเหลือเกินพวกเขาไม่ให้ฉันกินแต่เหมือนตอนนี้เขาจะเสกเค้กมานะครับผมโอ้ ดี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 จัดไปนายเสกฉันก็ได้เหลือใครมาตายตรงนี้นี่ให้ตายเถอะแม่บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเอ่อ อย่าไปยุ่งกับแมมมอสนะครับผมไปเก็บศพไว้ก่อนอ่ะเขาว่าเออเห็นใครหลายคนถามถึง chainsaw คือเลื่อยนะครับผมอ่ะทิ้งศพไว้นี่ <laughs> ทิ้งศพไว้นี่ <laughs> ก็ดูคุกกี้เอาศพไปทิ้ง <laughs> เออสวยสวยคุกกี้สวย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 เราไม่มียาตอนนี้เราก็ต้องอดทนไว้ก่อนโอ้ค่อยเลื่อยเรามาจัดไปครับผมโอเค สวยแล้วครับทีนี้เราสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้แล้วใช่ไหมเพราะเรามีเลื่อยยนต์เออเล่นง่ายว่ะอย่าเอาไปใช้กับแมมมอสละได้เลยจะไม่ใช้กับแมมมอสไม่งั้นแล้วก็มันจะขวิดเราตายใช่ไหมแล้วเกิดเราเลื่อยไปเลื่อยแมมมอสเนี่ยมันตัดได้จริงใช่ไหมต้นใหญ่นี้ <coughs> ใช่ไหม อ่าอ่าอู้เจ้านกฮูกมาว่า นายสามารถใช้มันกับไอ้นี่ได้นะหมายถึงเอาเลื่อยไปหั่นนกนะนะไหวหรือวะมันได้เหรอเฮ้ใครก็ได้ช่วยทีอยากจะช่วยอยู่แล้วแต่ว่ามันช่วยไม่ได้นะเว้ยไม่มียาคาวาอี้น่ารักมากเลยล่าสุดแคมป์ของผมเราเลี้ยงแมมมอสแล้วครับผมแคมป์เราเลี้ยงแมมมอสแล้วอู้มันสร้างอะไรกันลุกไปหมดว่ะลุกไปหมดเลยตอนเนี้ยโอ้ตอนนี้ผู้เล่น สี่จุดเจ็ด ล้านคนแล้วโอ้ดีใจด้วยนะเกือบห้าล้านแล้วครับผมคนดูถือว่าคนเยอะใช้ได้นะไปขอแยกเปิดกล่องกันแล้วกัน เออมา เขาบอกว่าอ่าเขาว่าพวกเราเป็นคนนิวซีแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์มีคนห้าล้านคนเลยอะไรอ่ะเนื้ออะไรอ่ะแซนด์วิชมันกินได้ปะวะคนดูฮะ มันคือเนื้ออะไรวะ เดี๋ยวก่อนมันเสกอะไรมา ตกปลา ตกปลา ฟ้าผ่าไหมคนดูว่าผมจะโดนฟ้าผ่าไหม กูไม่น่าโดนหรอก ถ้าโดนก็เกินไปฉันได้ยินเสียง ribbit อะไรคือ ribbit วะไม่ใช่ rabbit กระต่ายเหรออะไรคือ ribbit อันนี้ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมก็ <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้แบบเออบ่อยด้วยนะครับผมอ้าวแอดมินแอดเออคาร์ดเอเลี่ยนให้เราคนดูเรากลายเป็นเอเลี่ยนครับผมมีปืนเอาเอานายอาจต้องการสิ่งนี้โอเคครับผมเออดีดีดียังไม่เคยเล่น <laughs> โอ้ยฟ้าผ่ายังไม่เคยเล่นเอเลี่ยนเลยนะครับผมมันมีปืนให้แบบว่ากระสุนไม่จำกัดใช่ไหมอ่าน่าสนใจนะครับผมสำหรับเอเลี่ยนนะอ้าวแล้วอะไรดิเอากบ กบอัปเดตนี่คนดูโอเคงอเขาให้เออปืนมาสู้กับกบนะครับผมโอเค จัดไป เดี๋ยวก่อนหัวตายแล้วเนี่ยหัวตายเลือดไม่มีลืมดู ฉันกำจัดแมมมอสพวกนี้ไม่ได้จริงๆใช่ตอนนี้แมมมอสเราก็ยังคงอยู่ในบ้านเรานะครับผมเพราะว่าไม่กล้ากำจัดครับผมมันตีแรงมากเนาะคนดูแมมมอสอะเอาละระหว่างนั้นยิงกบครับผมยิงกบเรียบร้อยกบตายกบมัน drop เป็นเนื้อด้วยเนาะเรามาโอ้โหเดี๋ยวก่อนอันนั้นมันค่อนข้างง่ายก็เลยเสกตัวใหม่ออกมาอุ้ยกบอะไรวะยี่ กูกี้ช่วยด้วยกูกี้ช่วยด้วย ยิงยิงโอเคโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยกูกี้ช่วยกันยิงโอ้ยโอ้ยติดพิษติดพิษ ติดพิษอ่ะอีบ้าเอ้ยเกือบตายเกือบไม่รอดดีนะคูกี้ช่วยไว้ <laughs> คูกี้ฉันไม่มีเลือดแล้วเพราะงั้นโอ้ fox key ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมเมื่อกี้มันจะเอ้ยขอบคุณมากคูกี้เหมือนว่าเออยิงกบเมื่อกี้จะ drop fox key ด้วยนะครับผมยิงกบยิงกบยิงกบอ่าเรียบร้อยโอ้เดี๋ยวลา gem อีกแล้วจัดไปยืนรอเลยครับผมรอเอา gem ก่อนอ่าโอเคเอา gem ฮึบ ฮึบ gem โอเค ขอบคุณมากครับตอนนี้เรามีหกสิบเจ็ด gem แล้วนะครับผมกินก่อนฉันจะทำการ drop หีบแดงเพื่อช่วยทุกคนเองโอ้หีบแดงคืออะไรไม่รู้ที่รู้ก็คือเออเขาจะ drop นะครับผมจัดไปน่าจะเป็นแบบว่าไว้เอาของพวกอาวุธอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันจะ spawn ใกล้ๆกับเออแคมป์ไฟเอาตามองท้องฟ้าไว้โอเคครับผมแนววะ <laughs> เอามางี้เลยเหรอวะ มาเป็น airdrop เลยคนดูจัดไปเอ้ยอย่าแย่งกันเอ้ยเอ้ยมันเปิดทุกคนเอ้ยอย่าแย่งกันเออมา เรียบร้อยได้อะไรวะหรือกูได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมได้เป็นโล่มาครับผมมันดีไหมคนดู ได้เป็นโล่มาอันนี้ไม่เคยใช้ด้วยครับผมดีปะวะเป็นโล่ตำรวจนั่นเองอุ้ยหมอนี่ลูกซองมาลูกซองดีกว่าไหมวะคนดูเป็นปืนผมได้แค่โล่เล่นโล่มันทำอะไรได้วะนอกจากกันเนี่ยกูกี้แม่งได้เกาะคนดูไม่ได้เกาะผมได้กากสุดแล้ว เออใครอะ ใครมาปล้นเราอะฉันไม่มีอะไรหรอกนั้นนอกจากปลาอย่ามาปล้นฉันเลยฉันไม่มีอะไรหรอกนอกจากปลาน่ะโอ้เอเลี่ยนยิงเอเลี่ยนครับผมเพิ่งเคยเจอเอเลี่ยนครั้งแรกเอเลี่ยนโดนปืนเอเลี่ยนยิงเรียบร้อยเอเลี่ยนตายห้าล้านคนแล้วขอบคุณมากนะทุกคนโอเคจัดไป จัดไปตอนนี้ใกล้เออจะอัปเดตแล้วนะครับผมคุณดู เอาละได้เวลาเอาของดีแล้ว ของดีอะไรวะ ให้ของดีอะไรเจมอีกหรือเปล่า เจมอีกไหมโอ้ยเขาเปลี่ยนคลาสให้เราคนดูครับผมเขาเปลี่ยนให้เราเป็นไพโลก็คือเออ คนพ่นไฟนะครับผมไอสายไฟอูแล้วให้ <laughs> ให้เชื้อเพลิงมาด้วยขอบคุณมากสายนี่เขาว่ามันดีมากๆนะครับเหมือนว่าเออมันแพงหกร้อย gem damage ก็แรงด้วยนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจนะโอ้มาอีกแล้วครับผมคนดูตอนนี้เออเหมือนว่า อันนี้จะมาอีกแล้วนะครับผม โอ้โหรอบนี้ได้อะไรเรามาดูกันเลยครับ โอ้โหกูได้เรื่อยเรื่อยมีแล้วตอนเนี้ยเรื่อยมีแล้ว <laughs> ก็ดูเหมือนเจอเออนกฮูกกำลังบักอยู่หน้าฐานเรานะครับผมนกฮูกบักอยู่หน้าฐานเราให้ตายเถอะมันกำลังจะมาในตอนเช้าแล้วไอ้คำว่ามันนี่คืออะไรวะคุณดูปีศาจอะไรมาตอนเช้าวะไม่มีหรอครับผมหรือว่ามันจะเสกตัวอะไรออกมา เขาให้อาวุธมาเต็มมากให้โกงให้เกาะมานะครับผมคิดว่ามีอะไรน่ากลัวมาแน่เลยวะกลับไปที่ฐานของคุณบางอย่างที่เลวร้ายกำลังจะมา <laughs> บิวบิวโคตรบิวโคตรกูกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วคนดูป้องกันไว้ให้ดีละโอเคครับผมตอนนี้ก็เออขออนุญาตเตรียมตรงเตรียมตัวเพื่อรับศึกกันแล้วกันนะครับผมไม่รู้อะไรมานะแล้วมันก็หิวมากด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะหรือว่ากวางมันก็ดูถ้าเกิดกวางเวดิโก้มาตอนเช้าแล้วก็ <laughs> น่ากลัว น่ากลัวเพราะงั้นเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วกันเช้าแล้วคนดูครับตอนนี้ขออนุญาตตั้งรั้วก่อนกลัวกลัวกลัวตั้งรั้วก่อนรั้วเลเซอร์อีกกลัวโอ้ยตัวอะไรอะโอ้ยกระต่าย กระต่าย เออกระต่ายโหดกระต่ายไล่กัดเพื่อนเราเกือบตายกูกี้ระวังกูกี้วิ่งไวด้วยวิ่งไวด้วยกระต่ายเลยวะโอ้โหกูกี้ตายวิ่งกระต่ายไม่โหดจัดกูกี้เดี๋ยวฉันชุบนายเองพวก <laughs> มือขึ้นมาฉันแค่ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมีล้อเล่นซะเพื่อนกูตายให้ตายเถอะคุกกี้กลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อนคุกกี้แต่ว่านี่แหละคือของจริงเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันยังโหดไม่พออีกเหรอวะอะไรขอระวังตัวก่อนดูครับขอระวังตัวก่อนอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะคุณ <laughs> เดี๋ยวก่อนมันมีตัวอะไรไม่รู้เลยเพื่อนเรานะครับผมเหมือนว่าเออจะเป็นแครอทนะครับผมเป็นแครอทถือเออมีดแล้วเพื่อนเราตาย เดี๋ยวก่อนนะคนดูต้องระวังตัว นั่นน่ะคนดูเห็นไหมแครอทถือมีดนะครับผมต้องเอาปืนไฟเผาไหวไหมนี่ไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวขอโซโล่เพื่อตายอีกคนหนึ่งเพื่อตายอีกคนหนึ่งโอ้โห นี่โคตรโหดตัวนี้มีในเกมด้วยแหละครับคนดูหรือว่าเป็นตัวจากอีเวนต์เอ็มบิวอย่างเดียวไม่รู้แหละผมฆ่าไปก่อนแล้วกันนะครับผมน่ากลัวไม่สอยเพื่อนเรายับเลยคนดูดีนะเพื่อนมันมี bandage กันแม่แล้วก็ซวยครับผมตายหมดฐานนะฮะเลยเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาแจกเกมกันอีกรอบแล้วโอ้โห รีบกับฐานเลยคนดูครับรีบกับฐานเลยไป น่ากลัวน่ากลัวจังเลยตรงเนี้ยมาเกมตรงนี้ดิจัดไปไหนเกมอยู่ไหนวะ ไหนว่า gem อุ้ยพายุโอ้โหอะไรนะเอาละครับผมพายุ gem ว่ะ พายุ gem แน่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 ขอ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  spawn แล้วโอเคขออนุญาตเก็บ gem แล้วกันนะครับผมปั๊บรวยครับเก็บ gem ก่อนครับ เก็บ gem เก็บยาวๆครับผมอู้เจ็ดสิบสองแล้วตอนนี้เจ็ดสองแล้วครับผมผมว่ามันเกินยี่สิบแล้วป่ะคนดูตอนแรกเขาแจกยี่สิบอ่ะไม่ใช่เหรอตอนนี้เกินยี่สิบแล้วนะครับผม more gem gem เยอะมากโอ้ตอนนี้ผมได้แปดสิบกว่าแล้วนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆดูที่ถึงร้อยหรือเปล่าน่าจะแจกแค่นี้ละมั้งเพราะว่ามันใกล้จะเอ่อสี่ทุ่มแล้วนะครับผมใกล้จะเกมอัปเดตจริงละได้โปรละพายุ gem ขออีกรอบขออีกรอบนะ โอเคโอเคครั้งสุดท้ายนะอุ้ยให้จริงด้วยเอาให้จริงด้วยเก็บไว้ไว้ละโอเคได้เลยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เดี๋ยวเดี๋ยว gem เยอะมาก gem เยอะมากโอเคเก็บเก็บครับผมถึงร้อยไหมถึงร้อยไหมวันนี้ถึงร้อยป่ะขอบคุณทุกคนที่จอยในวันนี้นะโอเคโอเคหนึ่งร้อยพอดีเลยครับผมวันนี้ gem หนึ่งร้อยพอดีเลยว่ะนึกว่าจะได้แค่ยี่สิบวันนี้เขาให้ตั้งเกือบเยอะเยอะเกินยี่สิบแน่นอนล่ะคุณอาจจะ rejoin อ่ะโอเคครับผมเหมือนว่าเออเขาทำการ rejoin เพราะว่าจะอัปเดตสี่ทุ่มแล้วนะครับผมอ่ะละทุกคนในนี้ goodbye แล้วคงได้เจอกันอีกนะเอาล่ะ goodbye นะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ mood ของไอเมียบิวของ เก้าสิบเก้า Nights ก็ทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับผมเออ feel อาจจะไม่ได้เหมือนกับแซมมี่อาจจะไม่เหมือนกับเจนเดลเนาะก็อันนี้เขาแบบเล่นกันเป็นทีมงานนะครับผมมากันแบบสามคนเลยนะอ้าวอ้าวอ๋อโอเคโอเคเขา rejoin ให้แล้วครับผมงั้นแปลว่าเกมหลักอัปเดตแล้วเนาะใช่ไหมอ่าโอเคเขาบอกให้ดู trailer ด้วยอย่าลืมดู trailer ละจัดไปไหน trailer โอ้มาแล้ว trailer กบสินะครับผมอ่ะขอดูหน่อยละกัน ไหนวะได้แต่เสียงนะครับผมยังไม่มีตัวอะไรออกมาเลย โอ้ อุ้ยกบยักษ์ ใครกลัวกบอาจจะไม่ชอบอัปเดตนี้นะครับผม The Frog Invasion แล้วก็มีเอ่อคนป่า ไม่ใช่คนป่าหรือลัทธิใช่ไหม เดินมาอ่ะแค่นี้นะอ่ามีอาชีพใหม่ไหมโอ้เหมือนจะมีชื่อใหม่นะครับเป็น Start เอ่อเป็น Poison Master คือผู้ใช้พิษนะครับผม ประมาณนั้นใช่ไหมคุกี้น่ากลัวมากกลัวกบเลยคุกี้ bye bye ครับผมไปละ